สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้แมทธิวจะไปเที่ยวอีกแล้ว อยู่กับยายนะ
วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวเขาค้อนะครับ แล้วก็เลยครับผม
เชียงคาน
อันนั่นแหละ
ไม่เราไปตุ๊กตาใหม่มาด้วย
หรอครับ แล้วดูดิครับ สมาชิกใหม่
ตุ๊กตาใหม่มาด้วย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
มาหมดทุกกลัว
คนใหม่ครับ
นี้ก็มา
ชื่อคุณยาย
ชื่อจริง
ชวน
ชื่อชวนนะครับเป็น
ชวน
เป็นแม่ของแม่ผมนะครับเออหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกัน เอ้ย
เออท่านผู้ชมวันนี้ดูสนุกนะ
เมื่อวานหนักมากครับผมบอกเลยว่าเมื่อวานอ่ะ ต้องทำการบ้านนะ
ตกเยอะมากเลย
เหนื่อย
วันนี้เราก็จะ
ใครก็รู้อันภาษาไทยเพิ่งจำได้ไหมอันชอหนึ่งถึงชอสามอ่ะเออใครได้ยินมาว่าอยากให้ทำ vlog ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอันนี้ vlog ไปเที่ยวแล้วกันนะครับเออก็ดู ดูใจอ่ะดูนี่ครับดูอ่ะดูคนนี้บ้างดูคนนี้
กดติดตามด้วยนะ บันนี้
แกสะอึกครับแกแบบ
เราจะมาเที่ยวเราจะมาเที่ยวแล้วกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะทุกคน
อ่ะดูทางครับดูทาง ปกตินะไม่ดีเลย โอเคนะครับ เจอกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนไปถึงหรือว่าขึ้นเขาครับ
บาย
บ๊ายบาย
บายบายกดติดตามให้ด้วยนะ ท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาดูหมอกกันนะ แต่กดไลค์กดกดแกด้วยให้นะ
เรามาถึงนี่นะครับชื่ออะไรครับ
ถ้าไม่กด ต้องกดกระดิ่งก็ได้นะ
ภูทับเบิกอ่ะ
วันนี้เราไปดูกันเลย
อ๋อ นี่นะครับภูทับเบิกที่นี่ที่พักกี่บาทครับผม
สองพันห้าร้อย
ก็อยู่ได้นะครับนี่ถึงนี่แล้วครับ
เนี่ย ช่วงช่วงนี้กี่โมงนะปันบ่ายสองกว่ากว่าหมอกยังเต็มเลย
ใช่ไหม
อันนี้ครับถือ รีเสิร์ชได้ฟังหน่อย
มองไม่เห็นทางเลยอ่ะ โอ้ย
หมอกเยอะมาก
บ่ายสองกว่า หมอกยังเต็มเลย
แม่กินกล้วยไหม
ครับพ่อ
เอาเดี๋ยวบอกคุณนะยาย
เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่แค่ตรงนั้นเห็นไหมปัน
เออมันอยู่ข้างล่างตอนนี้มันขึ้นมาแล้ว
มาดิมาดิ
มองไม่เห็นทางเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยปันเคยไปไหม
ไม่เคยแม่เคยไปเนี่ย
<laughs> ไม่เคย
แล้วมึงบอกบอกเนี่ย
หน้าหนาวเลย
ใช่มันหน้าหนาวแต่หน้าหนาวยังไม่มีแบบนี้เลยเห็นไหมมันเริ่มจางแล้วเห็นไหมมันจางละ
หน้าหนาว
พี่ทีชอบไหมครับ
ชอบ
รู้สึกยังไงครับ
ท่านผู้ชมแบตจะหมดแล้วนะ
โอ้เริ่มจางแล้ว
ลมจาง
เริ่มเริ่ม เริ่มข้างล่างเริ่มแดดออก
เมื่อไหร่จะมาถึงข้างบนเนี่ยถึงตรงนี้แล้วปิดประตูเลยอะ
พรุ่งนี้ต้องเจอทะเลหมอก
นะครับรีวิวห้องพักหน่อย
ตามมาผม ตอนนี้หกคนโดยเฉลี่ยนะครับมันเละหมดแล้ว ตัวบ้านหนึ่งคือครับ ที่แต่งหน้าที่วางของการต้มน้ำร้อนแล้วก็ข้างในนะครับ ก็ ปกติแล้วก็ที่ปรับน้ำอุ่นมันเป็นแบบแก๊สนะครับอันนี้คือแบบโคตรดีเลย อ่ะปรับตัวง่ายๆนะครับเออตามมา
เห็นนมเขาไหม
อย่าดูนมเขาสิ
ทำไม
ไม่ดีอ่ะสวัสดีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ที่เดิมภูทับเบิกนะครับที่พักของเรานะครับนี่เราอยู่บนซานลูปนะครับนี่นี่ อ่ะดูนี่ที่พักเราหนึ่งสองหลังที่สองนะครับเห็นไหม ไม่ไม่ใช่นะหนึ่งสองหลังที่สามจากตรงนี้เห็นไหมครับนั่นแหละครับที่พักเรานะ ไม่ได้ตอนกินหมูกระทะไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับพอดีโอ้โห กินเละเลยนะพ่อผมแถมไม่ได้กินน้ำลำไยสกัดพิเศษใช่ด้วย ใช่ไหมครับ โอ้ยโอ้ย ดูทางครับดูทางดูทาง อันนี้อันนี้บ้านเรานะครับนี่อันนี้หลังนี้ไปละ ขึ้นไปเลย โอ้ my god เจ๊เจ๊ นี่ดูทางครับบอกครับดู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 ให้ดีดูให้ดี
มาแล้ว
สายตาผมมันสวยมากครับหมอกเนี่ยแต่ในทางท่านผู้ชมน่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ คือ เปลี่ยนเสียงถึง ข้างบนก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเอานั่งไอ้ของ
จะเล่นจนจนจะรับผิดปาก
โอเคนะครับ สวยไหมครับสวยไหมครับ
โอ๊ย
ดูทางดูทางผมไปมาขึ้นนะครับมือ
อ่ามอง
อืมมาดี
อุ้ยได้ไงหมอกคุ้งเลย
โอ้สุดยอดเลยครับผมสุดยอดไปเลย
สำลีเลย
สำลีนะครับสำลี โอ้ โคเท่นะครับ บ้านพักดอยโมภูทับเบิก เออเออ
ยาย คนเดียวแล้ว ขนาดเมื่อกี้ขนาดที่
โอ้โหขนาดผมอยู่ข้างบนนะครับเนี่ย ดูดิครับทุกคน โคตรเท่ทุกคนดูหมอกดิ อ๋อ อะไรวะเนี่ย ที่ขึ้นพังนี้โคตรน่ากลัวเลยนะครับเนี่ย แต่อยู่ข้างบนสูงด้วยอ๋อน่ากลัวน่ากลัวโอ้โห โอ้ย คนดู นี่เราอยู่เหนือเมฆอีกนะครับเนี่ย อืม วันสีสีนี้ก็เลย มันสองคนนะ น้อย โอ้บัวเราจะเข้าหมอกแล้วครับ <laughs> หมอก วี เอ็ม วะ เข้าอยู่ในหมอกแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนดูมันจะทุกคนมองไม่เห็นแต่เล่นแล้วอยู่ในหมอกนะครับ อ๋อ ขอไว้ในเสียงนะครับเนี่ยอ๋อ ไอ้ที่เราอยู่ในหมอก เอ้าทุกคนมัน มันสุบาราชีมากเลย อ้า อ้า อ๋อ แต่ตา ที่นี่อะไรครับเนี่ย คนเราอยู่สูงมากนะครับเนี่ยอ๋อเย่เย่เย่เออเย่เง อ้าวเขาบอกก็ยังสาวมีคาเฟ่นะครับเนี่ย ก็ดีนะครับความคิดดี อ้าวภูล่องกล้าอยู่นี่เหรอ เนี่ยวัดป่าภูล่องกล้านะครับตรงนี้หนูนี่นะครับ
ค่ารีสอร์ท
โอ้ย
แต่ไม่ใช่
เออกลับมาพี่ โอ้โอ้ sorry
โอเคเขากลับก่อนนะครับอาสูงช่วงต่อให้เด็กน้อยนะครับ
วันนี้มาชิว
อ่ะถือเลยครับถือเลยครับถือ
มาชิวจะไปเที่ยวนะ
เที่ยวไหนจ๊ะ
โอเค ไปจะไปเที่ยว นี่เราจะไปเที่ยว
ยังมี มันยังมีโรงเรียนอยู่ในวัดนะครับ
มอง
ตรงไหนที่น้อยบอกว่าอย่าไปทางนั้นเลยเดี๋ยวจะ
แล้วก็ ไปดิ
อันตราย อันตรายบอก
กิ่งไม้มันจะเกี่ยวหัวคอยวันนี้
ไอ้ไปทาง
ตันเห็นไหม
โอเค
มาแล้วแล้ว
เอามา
ไม่เห็นยัง นี่ไงทะเลหมอก
โอ้ยทุกคนดูทะเลหมอกเห็นไหม เออมันเป็นเลนไกลนะครับมันเลยมองไม่เห็น แต่ก็แต่ก็ใช้ได้
นี่แหละทะเลหมอกของจริงเลย
เราเคยไปหลายที่อยู่นี่คือของของนี้อันนี้คือของจริงเลย
ใช่ เฮ้ยมันใกล้จะหมด
ถือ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 
ไป
ครับ เห็นทะเลหมอกนะครับโอเค นี่ก็ทางนี่เราจะไปไหนครับเนี่ย
นี่แหละเขาเรียกทะเลหมอก
พ่อครับเราจะไปไหนครับ
เจอหมอกก้อนเมฆ
ไป สู่ หอวัด
ก้อนเมฆ
ศูนย์หอวัดนะครับก็จะมีหอแล้วก็จะไปพักที่นั่นไม่ใช่
อันนี้ไงอันนี้ตลับเรา
โอ้ย ขอโทษเดี๋ยวขอโทษความสั่นนะครับโอ้ย
อุ้ยแม่ทิวนี่ไงทะเลหมอกแม่ทิว
ทะเลหมอก
ทิวเห็นยังลูก
ฝน
นี่ไงข้างหน้า
ฝนเกิดมาได้เพราะ
ฝนตกอีกแล้ว
รวม มันรวมตัวกัน
เอออะไรอะสกายอะไรสกายวอล์ก
แล้วมันก็จะ
น่าจะติด
ออกมาจากก้อนเมฆ
ต่อไปเรา
ว้า
เพราะว่า
จำตรงนี้ไว้นะพ่อ
น้ำมันเข้าไปในก้อนเมฆหมดแล้วจึงทำให้มัน
ให้แล้วครับให้แล้วครับ
ต้อง
ตก
ถือแล้วครับถือแล้วครับถือแล้วครับ
ต้อง จุดชมวิวทะเลหมอก
นี่เราโชคดีมากเลยนะปันบางคนที่มาเป็นห้า
โอ้ สวัส
ก็ไม่เจอ
ดี
เราเจอเลยอ่ะ
วันนี้อาชีพก็
อย่ามันอะอย่ามาอย่ามาตรงนี้มันกลมๆอะ
มา ช่อง ปันปัน Channel นะ อย่าลืมกดติดตาม
เขาเห็นเสียงบ้าน
กด subscribe ให้ด้วยเลยแล้วก็มี
Okay.
บ้านเชียงดอย อุ้ยแม่ทิวนี่ไง
แล้วก็ มี
ทะเลหมอกของแท้
คนใหม่มารับเชิญด้วยนะ
มีข้าวหมอกด้วยทุกคน
เออนี่ แมทธิว แมทธิวเจอทะเลบอก แล้วแมทธิว ก็จะเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ
มันมันจะว้าอะไรชีอะไรขนาดนี้ ดูเลย
อุ้ยตรงนี้อย่างแจ่มเลยอะไรอ่ะไล่อะไรแบบปัน
เนี่ยนี่
ไล่ผางาม มีที่พัก
เอ้า
ป้ายเก่าแล้วมันน่าจะเต็มแล้ว
เสียดายเนาะถ้าเรามาตรงนี้นะโอ้
อะไรก็
ไม่เป็นไรรอบหน้าเรามาใหม่
แต่บางคนก็ไม่เจอนะข้างห้ารอบหกรอบหรอ
โอเค
ใช่เป็นเจ็ดรอบแปดรอบก็ไม่เจอ
นะ
ทำบุญทำผมบอกแล้ว
เย
พ่อบอกว่าให้ผมถอดพระสักองค์
้
ครับตอนนี้เราจะไปไหนกันครับนี่
หนึ่งดู ไปหออะไรทุกอย่างนะครับนี่ปีปีดูดิ
ไปข้างหลัง
เออ
หอวัดอุณหภูมิ
แสดงว่าเราไปเราจะ
จุดชมวิวที่สูงที่สุด
ว่าดูสิว่าถ้าเราไปอ่ะเราจะรู้ว่าเราติดโควิดหรือเปล่า
ภู ทับเบิก ระวังรถนะแม่ แม่รถถอยแม่
อาการคนหิวมันเป็นยังไงอาการมันเป็น
ปันปัน เนี่ยเดี๋ยวเราไปนั่งระเบียงนี้
ครับเขาเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
แม่จะรู้หนูแล้ว
เดินนะครับเดิน
อ๋อเหรอหนูตั้งใจเหรอลูก
ไปกันนะครับ
แม่จับมือ
อ้ย โอ้ย ขึ้นไป
ใช่ไหม
ไปนี้ก็ได้ไปนี้ก็ได้
เออทางนี้ขึ้นง่ายกว่า
เออทางนี้ ง่ายกว่า
ไปนะครับโอ้ยตัวดิ้งกระเดียวกระเดียวแล้วครับ โอ้โหอย่างสวยอ่ะมีคนมา ที่ผมเห็นนะครับรถส่วนใหญ่จะเป็นของกรุงเทพมหานครใช่ไหมครับ
จะไปดูกัน
โอ้ยเหยียบเลย โอ้ยน้อง เราไปเราไปเถอะ นี่ มันต้องอย่างนี้ดิ เดี๋ยวให้ดูนะครับท่านผู้ชม
แม่อยากไปถ่ายตรงตรงร้านกาแฟ
นี่ซะมีสิ่งนี้ด้วยครับ
ดูอยู่ดู
แม่แม่
เอาขึ้นยายจะจะ
ไป
แล้วถ้าเป็นหนู
เข้าไปนั่งถ่ายตรงนี้
ถ้าหลุดไปก็ตุยเย่นะครับเนี่ย
Say what? แม่นั่งกินขึ้นไป
พอแล้วครับพอแล้วครับส่งต่อให้คุณตั้มครับ
ไปเข้าไปในร้านนี้
ถ้าลงไปเราจะตุยเย่แน่ๆ เราอยู่ที่ตลาด
ตลาดแมว
อ๋อใช่ครับผม
ถ่ายนี่ให้แม่หน่อยแม่จะถือนี้
อะไรอะ
ไหน
อันร้านลูก เอออันที่มันเป็นแท่งอะคืออะไร
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี้ ผมว่าบวยเนี่ยผมว่าบวยเนี่ย
ประมาณสตรอเบอรี่ขนมสตรอเบอรี่รสสตรอเบอรี่
บวย อันเนี้ย
เนอะเราคุยคุย
ไซส์ใหญ่เหมือนกันหรือเปล่า
กล่องสีชมพูเหรอ ไอ้ฟุกุ
ประมาณนั้นคล้าย
ลอง
อันนี้อันนี้เท่าไหร่คะ
ๆบอกแม่
โลละร้อยห้าสิบ
หวานไหม
มันถ้าถ้าลูกมันนิ่มมันจะออกหวานนิดๆนะแต่ถ้าลูกมันแข็งมันจะเปรี้ยวอมเปรี้ยว
ไปดูกันได้นะจ๊ะ
ลองดูไหม พี่เอาให้ครบสามโลไหม อันไหนจ๊ะ
ดู เออ
เอาแค่นี้เนาะ
เอาเลือกไปแล้ว
ชิมได้นะจ๊ะคุณพี่
มันไม่เป็นแบบอื่นมัน
ใช่แบบหนึบก็จะมีเป็นเยลลี่คุณพี่
อันนี้มันม่วงใช่ไหม
ใช่มันหนึบ
เรียบร้อยกินกลับ
มีมีสีม่วงกับสีอะไรคะ
หมดแล้ว
มีสีม่วงอย่างเดียวทาตอนนี้
อันนี้ลูกไข่
อันนี้อ่าพิซซ่าไข่หรือว่าเซียนคอสจะคุณพี่
แกง
เอาหยิบแล้วเหรอ
กินได้ มอนไข่แม่
ต้องรอให้มันนิ่มๆก่อนคุณพี่
มอนไข่ ต้องนิ่ม
ใช
ไม่ไม่ต้องหรอก
่
มันมันมันโน่น ขอพี่ขอชิมได้ไหมมีไหนพี่ชิมได้พี่อยากกินอันเนี้ย
ชิมได้หมดเลยโอ้มันหนึบใช่ไหม ชิมได้เลยจ้าคุณพี่
มันชิมไหม มันรีวิวให้พ่อดูหน่อยว่ารสชาติเป็นไง
คุณพี่อันนี้
เอามา
ยาย
คือกล่องชิมนะชิมได้หมดเลยนะ
ยาย
ไม่เอาผมไม่กล้าลองมันม่วงผมไม่ชอบ
มันหนึบ พี่อ้อยมันอยากได้ไง
ผมกินมันม่วงก็ไม่ชอบ
เว้ยปันอยากลองสตรอเบอรี่อ่ะ กล่องสตรอเบอรี่เมื่อกี้อ่ะ
พี่อยากลองพี่อยากลองอันเนี้ยไอ้กล่อง
กล่องสีชมพูนี่เลยครับคุณพี่
แล้วก็ลูกนี้
กล่องนี้
อืมปัน
ลองใช่ไหม
รีวิวหน่อย
แล้วก็อันนั้นคือสตรอเบอรี่อันนี้คือชีส
นี่คืออะไรครับ
แล้วก็อันนี้คือโอรีโอ
โชว์หน่อยครับปันปัน
เน่าค่ะข้างนอกมันเป็นแบบ
มาที่อยากชิมไหม
อืม
ไม่จะมาลองกิน
ข้างนอกมันเป็น
ลอยของกินซะแล้ว
แล้วมันจะเป็นสีเข้มค่ะ
ข้างในก็จะมีพลาสติกนี้ขอไหม
ตัวนี้อร่อยนะคุณพี่เยลลี่ลองไหนดู
นี่
มาที่ลองชิมไหม
นะ เป็นสีชมพูกลมๆกลมๆ
มันหนึบแบบคุณพี่บนนี้มันอากาศมันเย็นก็เลยดูเหมือนแบบแข็งนิดๆนะคุณพี่แต่ถ้าไปถึงกรุงเทพแบบมันจะนิ่มๆนุ่มๆหนึบๆ
บางลูกที่แบบว่ามันเน่าก็คือมันจะเละไปเลย
เยลลี่
เยลลี่
อร่อยไหม
เครื่องกรอบๆข้างในเป็นเหมือนครีมสตรอเบอรี่ มันจะใจฟูกุ
แล้วจับเลย
เออ ผมกินของแข็งๆ อร่อยไหม เปรี้ยว
ลูกไหนอ่ะ
เอาลูกไหนใช่ไหม ไหนปอกตรงไหนให้ชิมไหนดำหรือว่าไหนแดงคุณพี่
อันไหนอร่อยอ่ะ
อ่าคล้ายๆกันเลยคุณพี่รสชาตินะ
อันนี้จะเป็นพันธุ์แท้ค่ะโลละร้อยห้าสิบ
รู้สึกเป็นยังไงครับรู้สึกเป็นไงช่วยอธิบายในช่องให้ดูหน่อยครับวันนี้มาเที่ยวไหนครับ เอาทำไมไม่พูดเหรอครับ พูดหน่อยสิครับวันนี้มาเที่ยวไหนกัน
มา
ใช่มันจะออกเปรี้ยวคุณพี่อยากให้มันหวานคุณพี่ต้องรอให้มันนิ่มนิด
ไม่รู้
มาเที่ยวภูทับเบิกมาดูทะเลหมอกครับ พูดสิ
แม่เที่ยวพูดถึงเบิกแม่ดูมากนะ
แล้วหนูใส่หัวอะไรนี่
ใส่หัวไดโนเสา
หนูโดนไดโนเสาร์กินเหรอ
ร์
เยลลี่ใช่จะเป็นรสชาติ
โอ้ไดโนเสาร์กินหนู ว้า
ตัวนี้ร้อยห้าสิบไว้ชิมได้นะจ๊ะคุณพี่ไว้ชิมได้ไหม
เออแม่ไอ้บอสกินกัน
ถุงละหนึ่งโลจ้าคุณพี่ตัวนี้
ไม่ฝากเด็กไหมพ่อ
เออซื้อไปก่อนเลย
สองอันไป
มันไม่ดีเลย
ให้พ่อจ่ายด้วย มันนี่
เอาเอาของกันกันเลย
มันนี่
เหรอ
เอามันนี่มาก่อน
เออเดี๋ยวเขาคิดตังค์ทีเดียว
ไอไลท์มันนี่
สี่โลเอาตู้นี้ไป น้ำผึ้งสวยๆเนาะ
น้ำผึ้งป่าคุณพี่ตัวนี้เป็นป่าที่อยู่บน
ไปหัวอะไรอ่ะ
อุ้ยสตรอเบอรี่
กิ่งไม้
โอ้ย
เยลลี่
อร่อยไหมอันเยลลี่อ่ะ
อันนี้ไม่เอานะคุณพี่ชีสบอล
ปกติเขาชอบกินไหนกัน
ปกติเหรอปกติส่วนใหญ่ที่จะขายดีจะเป็นตัวนี้ คุณพี่ลองชิมดูได้นะ
เอาเลยพี่
โดสดเกล็ดหิมะชิมได้เลยจ้า บัวอย่าเป็นตัวนี้ครับผม
ผมไม่กินนะแม่กินนะ
เฮ้ยโดโซแมทธิวชอบ
โดโซอะไรวะ
ยกถุง โดโซลูก เราซื้อไปบ้าง
อร่อย
อร่อย เอ้ยเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ห่อละร้อยซื้อห้าแถมหนึ่งจ้าคุณพี่ เดี๋ยวก่อนดูกัน
ซื้อไปห้าห่อเลย
ห้าแถมหนึ่ง
ฝากเด็ก
ทำไมมันเผาจัง
ไม่
ใหม่มีไหม
อ๋ออันอันนี้เหรอ
มีอันไม่โชว์ไหมคุณ
โชว์เหรออันไม่โชว์พอดีหมดแล้วคุณพี่
แม่
ใช่
อะไรกันนั่นอ่ะ
เอาแล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ราคาเท่ากันคุณพี่จ๋า
เป็นเป็นคนละหน้า
อันนี้จะเป็นโด
เราอยู่ที่อะไรครับผม
รวย รวยถ้าเบิก
โอ้ย เราจะมาถ่ายรูปที่ไหนไม่รู้แล้วตอนนี้
ถ่ายรูปถ่ายรูปกับมง อะไรแม่
ไม่เห็นอะไรต้องไป
ไป
อ่ะครับ ไปด้วย อาการมันเป็นยังไงครับผม ไปเดี๋ยวมาไปจับหวยแม่ แม่ให้น้องให้น้องหยิบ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 
เออ
น้องจัดการไปเลย
น้องหยิบสิ เอาไหนให้คุณแม่
แบบ
บายด้วยบายด้วย
การลงทุนมีความเสี่ยงก่อนคิดให้ถี่ถ้วนก่อนลงทุนนะครับ
อ่ะหยิบให้คุณยายด้วยหยิบให้คุณยายหนึ่งใบ นี่เหรอ
ถูกแน่รางวัลนี้
ยาย
ถูกแน่ยาย
ถูกแน่
อายายจ่าย
ถูกแน่
ได้จะได้รางวัลใหญ่ไหม
เที่ยวได้รางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่ไหม
สามสิบล้านพี่สามสิบล้านสิบสองล้านเนี่ย
กลับบ้าน
เอาไปได้ไหมทิวนะ
เอานี่
เป็นสี่ใบจ้ะแม่
เป็นสี่ใบ
จ้า ได้สองร้อยแล้วจ้าถือว่าใหญ่เด้อตอนบ่ายนะ
สาธุสาธุ
สาธ
กลับบ้านุเด้อลูกชายเด้อ
เอาพูดเลย
ทิวกำลังกินข้าวต้ม อร่อยอร่อย
แม่
ที่ไหนได้ ที่นี่ไง
ไม่ถึงกับภาพด้วยสิครับ
ผมไม่รู้สึกว่าเขาจะไม่เอามันมันทำ
เอาสิบอกว่ายายกำลังป้อนข้าวต้มให้แมทธิวอยู
ดูว่าคอ่นเทนต์มันน่าสนใจไหม
คอนเทนต์ไปตบหน้าคนอื่น คอนเทนต์ไปหาเรื่องคนอื่น
ฮะ หนึ่งสองสาม อืมอร่อย
เอาไปเลย
เอา ปันครับตอนนี้เราอยู่ไหนครับเนี่ย
เอ่อที่พักครับแล้วก็กินข้าวอยู่
คุ้มค่าในการมาดูหมอกไหมครับ
คุ้มแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยค่าด้วยตอนตอนตื่นเหมือนร่างกายผมจะระเบิดไปสองส่วนมันจะโก้งออกมา อันนี้หน้าตาแบบของสดใหม่ครับผม
ไม่อิ่มเหรอ